โอเค ผมมี Thai Arms JHP หนึ่งร้อยสิบห้า grain นะครับ แล้วก็ NRC JTCHP นะครับ อันนี้น่าจะหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ grain นะครับ เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะครับว่ากับ MPX หก นิ้วนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงกับแตงโมน้ำหนัก สองจุดสี่ กิโลนะครับ โอเค ในระยะประมาณเอ่อสิบ สิบ เมตร ประมาณนี้ สิบ เมตร ประมาณประมาณนี้นะ สิบ เมตร เดี๋ยวนะ ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ สิบ เมตร เฮ้ย ไม่ใช่ สิบ เมตรดิ พูดผิด <laughs> เจ็ดเก้าแล้วกัน อ่ะละเจ็ดเก้า ผมจะเอ่อเริ่มยิงด้วย NRC ก่อนนะครับ โอเค save นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นอ่า Thai Arms JHP หนึ่งร้อยสิบห้า grain นะครับ ว้าว เป็นไงครับ ยิงเคลียร์นะครับมาดูสภาพกันนะครับ JTCHP เนี่ยอย่างที่เห็นน่ะ มันเหมือนมันจะบานช้านะครับ มันจะบานช้านะครับ มันเข้าไปแล้วปุ๊บ มันจะไม่ระเบิดทันทีนะครับ มันจะเหมือนจะแบบฉีกออกนิดนึงนะครับ จนเป็นริ้วๆ แต่ Thai Arms JHP เนี่ย แตกเลยนะครับ โดนเสร็จปุ๊บ บานออกเลยนะครับ เรากับ MPX หก นิ้วนะครับ นี่นะฮะ เห็นผลกันแล้วนะครับ ขอบคุณครับ